ครับ โรงสีข้าวชุมชนบ้านโคกวัด คัดแยกเร็วมากครับผม สำหรับ คณะกรรมการที่มาสีข้าวก็ชำนาญมากเลยครับ อันนี้เป็นปลายข้าวนะครับ ก็มีข้าวมาสีเยอะมากเลยครับผมทั้งอำเภอกาบเชิงเลยครับ ที่หมู่บ้านโคกวัดของเรา หมู่ 6 ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่าสีข้าวได้มาตรฐานแล้วก็คัดข้าวได้สะอาดมากเลย มี ไอ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเอาข้าวมาสีก็มีข้าวปลายแถมให้ด้วยครับผมสำหรับบ้านโคกวัด แกลบก็ขายถุงปุ๋ยละ5 บาทนะครับผม ข้าวปลายก็ขายโลละ7 บาท สนใจเข้ามาสอบถามซื้อได้ครับผมข้าวปลายเยอะมากเลยครับ สีเร็วแล้วก็ลูกค้าก็มาเยอะครับ เป็นโรงสีข้าวชุมชนบ้านโคกวัด นี่คือ ไอ้ปลายละเอียดนะครับผมก็โลละ5 บาทครับผม ลำหวานกิโลละ7 บาทครับผมนี่ครับลำหวานเต็มเลยครับเนี่ย ก็มาซื้อได้ครับผม สำหรับโรงสีชุมชนบ้านโคกวัด ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็หาซื้อตาม ท้องตลาดใหญ่ๆก็โลละ11 บาทนะครับผมมาหาซื้อแถวโรงสีบ้านเราดีกว่าครับ สำหรับไอ้บ้านวัด หมู่6มีโรงสีเพื่อชุมชนไม่พอยังเลี้ยงปลาในกระชังด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ลำข้าวปลาย ไว้ให้ปลานะครับผมลำอ่อนเรานี่แหละครับนี่ ไว้ให้ปลานะครับ สำหรับแกลบนะครับผมใครสนใจที่จะมาซื้อแกลบซื้อหาอะไรก็ มาซื้อหากันได้นะครับผมถุงปุ๋ยละ5 บาท ถ้ากระสอบป่านนี้7 บาทครับผม เยอะครับผมเอาไปใส่ต้นไม้ใส่โคนต้นไม้ได้เลยครับ สำหรับโรงสี ไข่ชุมชนหมู่6บ้านโควัดของเราก็คัดข้าวแยกข้าวก็ได้นะครับผม ใครที่จะนำมาสีก็ขอเชิญเลยครับ มีข้าวปลายแถมด้วย ถ้าลำไม่แถมนะครับผมมาซื้อเอาครับผม ครับวันนี้ก็ ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนำข้าวมาสีที่ โรงสีชุมชนบ้านโควัดนะครับผม ครับเดี๋ยวดูป้ายกันเลยครับผม ครับผม โครงการโรงสีข้าวกองทุนหมู่บ้านโคกวัดหมู่6ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็สอบถามกันเข้ามาครับ